2 3 4 5 6 7
เติมเลยลูกเติมเลยลูก
8 9
โอเค อันนี้อันนับ
1 2 3 4 5 6
แล้วเลขไหน ลากไป โอเค อันนี้นับดิ
1 2 3 4 5 6 7 8 9
นับไม้
1
เอาดินสอติ๊กก็ได้ลูกที่นับไปแล้วจะได้ไม่หลง
1 2 3 4 5 6 7 8
ไหนเลข8นี่เลข7ใช่นี่เลข8อะขีดไปลูก โอเค